เกวียนเก่ามาทำทั้งหมดเลยนะคะ น้องบอกว่าการขัดเงาก็จะใช้ลวดขัดนะคะ ทุกคนใช้ลวดขัดมันก็จะขึ้นลายนะคะ ถ้าส่งถ้าส่งไปก็ จะ ค่อยขัด ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ใช้ ลวดขัด นะคะ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ใช้อะไรนะฟอ เจียหรืออะไรเป็น ต้องใช้ลวดขัดอย่างเดียว ถึงจะขึ้นเงานะคะที่ถึงขึ้นเงาแล้วก็เป็นเส้นอย่างนี้นะคะ เราสอบถามแล้วคอยติดตามชมคลิปเต็มนะคะทุกคนคลิปเต็มจากทางเราได้นะคะ ทางวิดีโอนะคะ อันนี้ก็ไลฟ์สดให้ชมไปก่อน อันนี้เป็นของท่านสสประกรณ์มุ่งเจริญพรนะคะ ท่านจองไว้แล้วนะ สั่งจองไว้ โซนนี้นะคะโซนนี้นะคะ ชัดไม่ชัดก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ ขึ้นหมดโอ้ขึ้นมาแล้วนะคะ ในวิถีเข้ามานะคะ กับแม่กี้ <laughs> อยากกลับแล้วอยากกลับแล้ว เดี๋ยวแม่ถ่ายก่อน ถ้ามาไกล ต้องรอก่อนนะทุกคน ไหนก็ได้มาแล้วนะคะ ถ้าไม่มาก็คือไม่ไม่ได้งานนะทุกคนถ้ามาก็ต้องเก็บงานก่อนสักสามสิบนาที นะคะ <coughs> ไปเดี๋ยวเราดูก่อน อืม เน็ตไม่ค่อยมีนะทุกคนเน็ตไม่ค่อยมีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมล้อเกวียนที่เยอะที่สุดนะคะโน่น สวยไหมคะ ภาพสวยๆเลยนะคะทุกคนเนาะ นั่น ล้อเล่มเกวียนเขาบอกนะคะ เกวียนโบราณจะไม่มีไม้ปูนะคะ เจ้าของร้านบอกว่าจะไม่มีไม้ปู ก็จะเป็นโครงออกมาแบบนี้นะ แล้วเวลาจะไปเขาก็จะ ทำไม้ไผ่แล้วก็ปูนะคะทุกคน ถ้าลักษณะของเกวียนโบราณนะคะเกวียนโบราณแท้จะไม่มีไม้ปูนะคะ <coughs> สวัสดีสามสิบสามท่านด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ Hello everyone Hello my friend ทักทายกันนะคะ ทุกคนทักทายกัน นะคะ มาพามาชมเกวียนโบราณกันนะคะ อันนี้ล้อเกวียนเยอะๆเลยนะคะเนี่ยล้อเกวียน กอง นะคะ ใครจะเอาไป ล้อมรั้วบ้านก็ได้นะทุกคนไปทำเฟอร์นิเจอร์ล้อมรั้วบ้านก็ได้นะคะนี่ <coughs> สวยงามเลย <coughs> สวยจริงๆนะทุกคนเนาะ สวัสดียี่สิบแปดท่านด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยี่สิบแปดล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะ อยู่ อำเภอ กระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เส้นสองสองหกเลยนะคะ มาฝั่งโน้นแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราจะไปจบที่เกวียน เวียดนาม และก็เกวียน เกวียนเขมรนะ <laughs> อ่านะคะทุกคนนี่ สวยสวยทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยข้างข้างหน้าเราจะเป็นเกวียนเวียดนามนะทุกคน เนี่ย สวยงามไหมคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะคะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะคะ ก็เพิ่งรู้ข่าวแป๊บเดียวก็มาเลย เกือบไม่ได้ของขาตั้งกล้องเอามาแบบ ที่เดินกันสั่นไม่ได้ด้วยนะคะ ทุกคน นะคะ ได้แต่อันนี้มานะคะ ขอบคุณสามสิบสี่ล้านดวงใจที่ยังอยู่กับเรานะคะ สังเกตโต๊ะแต่ละตัวนะคะ ก็จะทำด้วยเล่มเกวียนทั้งหมดเลยนะคะจะเป็นล้อเกวียนนะคะ เอาล้อเกวียนมาทำเป็นเนี่ย ทั้งสองข้างเลยนะคะ ทุกคน สั่งได้เลยแวะมานะคะถนนสองสองหก หรือใครมีเกวียนเก่า อยากให้ทางร้านได้ดูแลก็มาเกวียนทองนะคะติดต่อได้นะคะ ที่ร้านเกวียนทองนะ เนี่ยก็จะ ดูแลเก็บรักษาให้นะทุกคนก็จะเอามาไว้ที่ร้านนะคะ ทุกคน ก็มีสาขาหนึ่ง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สาขาสองก็อยู่ ปากช่องนะคะ <coughs> อยู่โคราชนะคะ เจ้าของร้านว่าอยู่มีสองสาขานะ นี่นะคะ อันนี้ล้อเกวียนล้อเกวียนที่ทำเสร็จแล้วนะ ที่ทำเสร็จแล้ว อืม นะคะทุกคน สวัสดียี่สิบหกท่านด้วย สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ มานะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่ อ่ารีโนเวทนะ อันนี้ก็จะเป็นเกวียนเวียดนามนะคะ ทุกคนเกวียนเวียดนาม อืม เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน